คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเช็คนะครับ เช็ครีโมทว่ามันดีหรือไม่ดีครับบางคนเปลี่ยนถ่านไปแล้ว นึกว่าถ่านหมด เปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่ทำงานนะครับ ก็ปัญหามันเกิดจากเครื่องรับทีวี หรือว่าเป็นที่รีโมทนะครับ แต่ว่าเครื่องรับทีวีคงจะเช็คยากนะครับเพื่อนสมาชิกคงจะเช็คยาก ไม่เหมือนกับรีโมทเราสามารถเช็คได้เลยนะครับ โดยใช้มือถือของเรานะครับ เปิดกล้องนะครับ เปิดเป็น กล้องนะครับส่องดูนะครับ แล้วก็จากนั้น เรากดปุ่มนะครับ ปุ่มใดก็ได้นะครับ สังเกตดูตอนที่ยังไม่กด มันก็ยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ สังเกตดูที่หลอดนะครับ หลอดตัวส่งนะครับ หลอดอินฟราเรดนะครับ อันนี้ช่างเอ๋จะลองกดดูนะครับ สังเกตดูจะมีไฟกระพริบนะครับ ความถี่ที่สายตาเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ว่ามือถือเรานี่สามารถจับความเร็วได้นะครับ จับแสง ความถี่นะครับ ที่ รีโมทส่งมานะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีไฟกระพริบใช่ไหมครับแสดงว่ารีโมทของเราดีนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลา ตรวจสอบให้ยุ่งยากนะครับ ตรวจสอบด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับ ว่า อาจจะเป็นที่ถ่านหรืออาจจะเป็นที่รีโมทนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ